สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเก็บเห็ดผึ้งแดงรอบที่สามจ้ะนี่ รอบที่สามแล้วนะคะโอ้ยอย่าเหยียบเห็ดแม่มือนี่มา เรียนนั่นสามตัวโอ้ยจะไป สูมตรงไหนอ่ะหัก ขา นี่จ้ะพี่น้อง ดอกบานพวกงามจ้ะ โอ้ย เป็นมากระได เรียนนำสามตัวมือนี่ ค่อยหาเด้อจ้ะ หาไปลวกลวกบ่เห็นเด้อจ้ะ สีเพิ่นก็สดอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าหัน แนมเพิ่นเพิ่นก็คล้ายสีใบใหม่ มันก็เลยจังใส่ ชาเพ่งเนี่ยจ้ะ เพ่งมองเนาะ โอ้ย เสื้อใหม่ก็ได้ ได้ก็กล่องทรายอยู่ว่าสั่น ไปมึงคลิปเจ้าของก็อยากห้องให้ เห็นมันก็ตื่นเต้นเด้อจ้ะ <laughs> ว่าอย่าเก็บนะ เลยบ่ มีเวลาที่จะ แผ่นกล่องซูมกล่องอย่างชัดเจน ความตื่นเต้นไม่ปราณีใครจ้ะ สอดส่องเถอะเด้อกล่องอยู่หมองหนึ่งตาอยู่หมองหนึ่งเด้อจ้ะบ่ได้แน่มึงกล่องเด้อค่ะ ฉันหาแต่เห็ดจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้า ค่อยๆหาเด้อจ้ะเพิ่นอยู่จังสิ ฉันก็แนมบ่เห็นเลยจ้ะ ดอกเห็ด หาต่อหาต่อ แนมเห็นอยู่ผลรีบๆแดงตุ๊กคู่ตุ๊กขี้อยู่ โอ้ย สีเพิ่นนี่แดง แบบสดใสดีเด้ แดงแบบเห็นแล้วตื่นตะลึง <laughs> เราเกินความเป็นจริง แดงนางงามแดงแดงแดง ค่อยงวกหาด้วยจ้ะ ไปไว้นี่ทานลูกเดียวค่ะ จ้าพี่น้องจ้า โอ้ย สวย มองเห็นแต่แน่นอีกดอกนึงโอ้ยออกนี้เนี่ยค่ะ วางทางคุณแม่หลายจ้ะ โอ้ยหมาเตะนอนแองแงงอยู่นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแดง โอ้ยคือบัวแดงทั่วป่าแน่นอจ้ะ จะได้เก็บอย่างมอนซืน ย่ำสิได้แต่ละดอก ย่างหาจนป่าปิ่น นี่นี่แอบอยู่นี่เองจ้ะ แอบอยู่นี่เอง อาดเกือบบ่เห็นจ้ะ ได้เยอะอยู่เด้อจ้ะ ไม่ได้ไปป่าใหญ่น้ำเขากับมาป่าหน่อยคือเก่านี่แหละจ้ะ ก็ได้แกงอยู่ค่ะ ไม่ได้หาซื้อหาขายเนาะ โอ้ยคุณหมาก็ได้เนาะ เจ้าว่าสิบ่เว้าเจ้าก็เว้า แล่นมา ให้ค่อยเว้าอยู่หันละ ปุ่น นอนจะโคติเคอยู่นี่ ที่แม่นเพิ่นอยากแล่นน้ำโอ้ยหัก แล่นน้ำอีแม่แท้ๆ จ้า ดูสิคะ แล้วบ่จ้า จะออกเยอะๆนะจ๊ะ โอ้ยนี่ก็เคยออกอยู่ ใหญ่มองบ่